นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
อ่าสวัสดีนะครับ วันนี้ก็ถึงคาบวิชาพุทธศาสนานะครับครูก็จะพานักเรียนมาไหว้พระที่อยู่ในสวนป่าโรงเรียนเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปเป็นปางนั่งสมาธินะครับ วันนี้เราก็จะมาสวดมนต์กันครับภูเขาอ่าเราจะสวดมนต์กันก่อน อันแรกอ่าอาหังสมาพบกันนะครับ อาหังสัมมา อ่านะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตัวแทนนักเรียนเรานะครับ เป็นคนพาสวดนะครับ เดี๋ยวมอบให้กฤษณะนะครับ เป็นคนพาพวกเราสวด
ท่านนวยังอุตสาหะโตอุปภาดังกลังกะโลมาเซม จ้าเด็กทัว
หลับตานะครับ เราจะนั่งสมาธิกันนะครับ ตอนนี้ให้เวลานั่งสมาธิสามนาที
มดแดงกัดครับมดแดง
ทำไมมดแดงได้กัดเลยนี่
จับครับมันไป โดนเรื่องหัวครับ
แสดงว่ามีคนมาแย่ครับมดแดงแค่นี้มดแดงได้เต็มเหนียว ลุกลุกกันลุกกันเฮา
โอ้เจ็บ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 ผู้ครับนี่ครับตั้งแดง
โอ้คู่ว่ายังมีคนไม่แง่แท้เหรอเนาะ
ครับครับครับ
มันเล่นดิเขานั่งสมาธิบ่ได้นี่ ไปเฮาเดี๋ยวเขาไปเอาป้ายไม่ติดได้ไป
ครับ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 
ไป
ห้องหมูแดงวะโอ้เป็นอย่างเงี้ยวะ เฮ้ยเดี๋ยวมา สัวสัวห้องหมูแดงห้องหมูแดงเลยใครเป็นอะไรวะแล้วมึงมาแหกตามึงจะโคตรยิดไปไปอยู่นั่นฮะไปอ่านมึงปะ ปะ ไม่เห็นตีหาบุคคลภายนอกมาเนี่ยเขาเป็นบุคคลภายนอกเขาเป็นบุคคลภายในเออแล้วไปทายยังอ่ะอืมก็นี่ โอ้เสร็จแล้วครับ เอามามึงมามัดเนาะ กูได้ หมดหมดเลยตัวบ่ บัดกลับแล้วฮะไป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 มาบัดกลับแล้ว ม่วงก็เป็นเสียบ เลยค่อยมาเอา โอ้ยนั่นน่ะ เออเอาเลยเอาเลย เป็นไข่หลายนะสูเนาะ แมนแมนแมนเป็นไข่หลาย งอดงอดเอ้ย ตำรวจเอ้ยพิษเงี้ยพิษเงี้ยพิษเอาไหมเอาไหม คุณคุณ เออนั่นละห้างนั่นละห้างเอ้ย หลายนั่นนั่นนั่น นั่นละเอาทุกคน ละเอาละ ทุกคนเออ ไป ย่างว่าหรือว่าพ่อแล้วพ่อแล้วพ่อแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวกูไปมึงโอ้อะไรอ่ะ โอ้หลาย โอ้มีใครอยู่ฮะ อะไรไรมึงคือตอนนี้ เฮ้ยเขาเอาไปขายให้กูกินตัวปะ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  ปะ ผู้ครับไอ้หมดแดงครับ
ผู้ใดเนี่ยมาแตาใส่ โอ้ยเอามาแตาใส่ค่ะเนี่ย
ไอ้สวนป่า
สวนป่า มีเพชรจังไดบ่นี่ มันบ่มีป้ายดื้อมันคือบ่ให้ผู้ใดแย่คือจังไดวางใด
เอ่อมีอยู่ครับ
เอาเพิ่นวางใดป้ายอ่ะ
ห้ามบุคคลภายนอกแหย่ไข่มดแดง
โอ้ ยแล้วพวกเจ้าเด้ฮะนี่พวกเจ้าคือไปแย่
เพราะผมเป็นบุคคลภายนอก
โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วสรุปแล้ววางใดสิให้ซื้อบ่บาทเนี่ยใส่แบบป้ายแม่ผู้เบิ่งกันนะป้ายอยู่ไส เร็วๆ ผู้ใดเสียอ่านใส่ใส่อ่านไว้ใส่ใส่
ห้ามบุก ห้ามบุคคลภายนอกแหย่ไข่มดแดงในโรงเรียน
เออ โอ้ยมันบ่แม่นแต่ว่าเป็นบุคคลภายนอกโรงเรียนเลยลูกซุ้มหมู่เจ้านี่ก็เป็นบุคคลภายนอกคือกันแปลว่าบ่ให้ผู้ใดจะแห่แย่จักคนแย่จักคน
ไปหาแหย่ไข่มดแดง ขึ้นบกโลกว่าไปหาแหย่ไข่มดแดง